สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเนาะ คุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรเนาะ คุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรในช่วงนี้บ้างนะการอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเรื่องกับดวงของคุณก็ได้เนาะ เป็น Random นะจ๊ะดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะดูเพื่อความบันเทิงนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเราด้วยคุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรในช่วงนี้นะเรามาดูกันซิว่าคุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรในช่วงนี้ดูพลังงานตัวตนของคุณกันซิเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห เรื่องเงินบอกเลยคุณจะมีความปังเรื่อง การเงินโชคดีเรื่องการเงินฐานะความมั่นคงความร่ำรวยพลังงานของใครบางคนจะได้เป็นเศรษฐี พลังงานของใครบางคนจะได้หยิบจับเงินก้อนพลังงานของใครบางคนจะมีฐานะที่มั่นคงและร่ำรวยไพ่เศรษฐีขึ้นมาเลยนะราชาแห่งเหรียญราชาโชคราชาทรัพย์นะ คุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรการงานก็สำเร็จ การงานก็สำเร็จการเดินทางก็โดดเด่น ความสำเร็จชัยชนะ ชัยชนะแห่งโชคชะตา คุณจะมีความสำเร็จแห่งชัยชนะการงานโปรเจกต์ ผ่านงานจะผ่าน พลังงานแห่งความปังของคุณช่วงนี้งานผ่านนะ success สำเร็จสำเร็จสำเร็จการเงินสำเร็จการงานโดดเด่น ชัยชนะไพ่ Victory ขึ้นมาเนาะเดินทางดีนะคุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรอีกโอ้โห ชัยชนะอะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอะ ช่วงนี้เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดชนะขาดลอยอะไรประมาณนี้เลยนะแข่งขันสอบอะไรก็ชนะนะบอกเลยนะการเงินจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นการงานจะโดดเด่น ประมูล สมมุติว่าคุณไปประมูลงานอย่างเนี้ยคุณจะได้ด้วยนะบอกเลยอ่ะ Judgment ดวงเปิดอะช่วงเนี้ยดวงดีอะ ดวงดีบอกเลยนะช่วงนี้ดวงดีดวงเปิดบอกได้เลยเงินจะดีเงินจะปังด้วยเนาะ เงินจะปังเงินจะดีการงานจะดีการงานจะเด่น ดวงเด่นดวงดีเลยนะช่วงเนี้ยคุณกำลังจะมีความปังเรื่องอะไรอีกในช่วงเนี้ย โอ้โห Wheel of Fortune บอกเลยอะ คนมันดวงดีอะนะ Wheel of Fortune เนาะความโชคดีจะเกิดขึ้นน่ะ คุณจะมีโชคดีจริงๆเสี่ยงโชคก็ได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เข้ามือนะช่วงเนี้ยบอกเลยนะมือขึ้นการงานจะประสบความสำเร็จมีฐานะมีความมั่นคงมีความมั่งคั่ง โปรเจกต์จะผ่านประมูลงานจะได้อะไรประมาณนี้เลยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ช่วงเนี้ยอ่ะคุณจะมีความปังเรื่องอะไรอีกดวงมันเข้าข้างเนาะ ฝันจะแม่นด้วยนะเนี่ย จะฝันแม่น จะฝันแม่นด้วย นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ครูบาอาจารย์คุ้มครองเนาะ บางคนพักผ่อนน้อย บางคนพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนโหมงานหนัก บางคนก็โหมงานจะปิดจ็อบให้ได้อะไรอย่างเนี้ยเนาะ นอนดึก นอนดึก พักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ ใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วยได้ด้วยนะ บางคนจะฝันแล้วมีโชคอะไรประมาณนี้เนาะ ฝันเห็นคนแก่ ฝันเห็นฤาษี ฝันเห็นครูบาอาจารย์มาให้โชค จะได้โชคนะ ช่วงนี้แนะนำทำสมาธิด้วย ช่วงเนี้ยแนะนำใครเป็นสายปฏิบัติ ใครเป็นสายนั่งสมาธิอ่ะ คุณจะเจอสิ่งดีในนิมิตสมาธิของคุณนะ ใครเป็นสายปฏิบัติ ใครเป็นสายสมาธิอ่ะ คุณจะได้เจอสิ่งดีในนิมิตสมาธิของคุณ เต้ยบอกเลย อ่ะ ความชัดเจนความยุติธรรมเกิดขึ้น สิ่งดีเกิดขึ้น ชีวิตจะดีขึ้น เรื่องราวดีๆจะดีขึ้น การแข่งขันคุณจะชนะ คุณจะผ่าน ประมาณนี้เลยเนาะ สมมุติว่าไปสอบบรรจุ ไปสอบแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย ได้แล้วก็ผ่าน มีปัญหาจะคลี่คลายเนาะ สถานการณ์จะดีขึ้น เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ งานเอกสาร งานการเซ็นสัญญา เซ็นหนังสืออะไรต่างๆก็จะผ่านเนาะ ทำสัญญาอะไรต่างๆก็ผ่านนะ บอกเลยช่วงเนี้ยนะ ไพ่จะติ๊กมาเนาะ เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ใครไปทำเรื่องการเงิน การเงินจะผ่านด้วยนะ เงินจะคล่องตัวนะ ความชีวิตจะมีความสมดุลมากขึ้น ชีวิตจะเจอความสมดุลมากขึ้น จะมีความ balance มากขึ้นเนาะ ปรับจูนอะไรดีๆเกิดขึ้นอ่ะ เหมือนมันได้จูนกับโชคชะตาดวงของคุณอ่ะ เหมือนมันได้จูนกับโชคชะตานะ เหมือนจูนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดด้วยนะ คนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ย อ่ะ เสน่ห์ล้นเหลือ เสน่ห์เหลือล้น เสน่ห์ล้นเหลือ Devil มา อยากได้อะไรอ่ะ ได้คู่ ได้แฟน ได้คู่ได้แฟนก็ได้ ถ้าอธิษฐาน หรือว่าแรงปรารถนาของคุณอยากจะเจอใครสักคนหนึ่งก็ได้ด้วยนะ นะ ช่วงนี้เสน่ห์ล้นเหลือนะ Devil มาเนาะ นะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด่นนะ บอกเลยนะ บอกเลยว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด่น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามันเป็นไพ่โชคดีอ่ะ ไม่อยากจะพูดว่าเป็นไพ่ถูกลอตเตอรี่ <laughs> แต่มันคือไพ่โชคดีนะ Wheel of Fortune เทาๆดำๆนี่เป๊ะปังเลยนะ เป๊ะปังเวอร์เลยนะ เนาะ นะ ประมาณนี้เลยนะ <coughs> Wheel of Fortune ขึ้นกับ Devil เทาๆดำๆ เด่นเด่นเด่นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงประมาณนี้เลย ได้เงินแบบลับ เสน่ห์ล้นเหลือดึงดูดพลังงานเข้ามาได้ง่ายนี่ดวงของคุณเป็นอย่างนี้เลยช่วงเนี้ย คุณกำลังจะปังเรื่องอะไรอีกอะ บางคนจะได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล สถานการณ์ปัญหาจะคลี่คลายใครป่วยจะดีขึ้นสุขภาพไม่ดีจะดีขึ้น บอกเลยใครสุขภาพไม่ดีจะดีขึ้นใครป่วยจะดีขึ้น บางคนจะได้เดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลไปท่องเที่ยว เนาะบางคนมีปัญหา ปัญหามันจะคลี่คลายนะไม่รู้แหละคุณมีปัญหาเรื่องอะไรมันจะคลี่คลายอ่ะ <coughs> คนใจดีความสุขความสมบูรณ์เกิดขึ้น ความสุขความสมบูรณ์เกิดขึ้นบางคนเจอคนเปย์ด้วยบอกเลยบางพลังงานที่ชมคลิปเนี้ยบางพลังงานมีคนเปย์ มีคนใจดีมาเปย์คุณได้ด้วยนะ หรือคุณไปเปย์เขาก็ได้ หรือไม่งั้นเขาก็จะเปย์คุณก็ได้อะพลังงานของคนใจดีอะราชาถ้วยความสมบูรณ์ความสุขความสมหวังสุขภาพจะดีนะบอกเลยใครที่มีปัญหาสุขภาพสุขภาพจะดีขึ้นอะ การงานจะดีขึ้นประสบความสำเร็จอะการงานจะดีขึ้นจะเติบโตประสบความสำเร็จเนาะบางคนได้เซ็น เขาเรียกยังไงอะเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารเซ็นบรรจุงานอย่างเงี้ยเหรอมีด้วยนะมองเห็นอย่างเงี้ย นะ บางคนจะได้เซ็นสัญญา ได้เป็นพนักงานเต็มตัวได้เป็นเจ้าหน้าที่เต็มตัวอะไรแบบนี้ นะเติบโตอ่ะการงานจะดีช่วงนี้มี passion ช่วงนี้มีไฟช่วงนี้ฉลาด ช่วงนี้มีไฟในการทำงานมันจะเติบโตมันจะรุ่งเรืองการงาน บางคนจะมีคนเปย์คนช่วยเหลือนะบางคนก็เป็นคนใจดีที่จะชอบเปย์คนอื่นก็ได้มันสลับพลังงานกันได้อะ สิ่งดีเกิดขึ้น8ไม้เท้าอะเจริญก้าวหน้า เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองการงานเติบโต ได้รับข่าวดีเรื่องการงานธุรกิจจะดีธุรกิจจะเจริญนะมันจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณอะ รออะไรอยู่อะรอมาสักระยะหนึ่งแล้ว สำเร็จอยู่นะ สำเร็จอยู่นะ มันเบื่อมันเซ็งมันท้อ ใช่ไหม มันเบื่อมันเซ็งมันท้อ บางคนเนี่ยรอคนทางไกลติดต่อมา บางคนรองานทางไกลบางคนก็ กำลังจะมีอะไรหยิบยื่นมาให้อ่ะ สิ่งดีสิ่งดีจะหยิบยื่นเนี่ยจะมีคนยื่นสิ่งดีๆมาให้ รอก่อนอีกนิดหนึ่ง3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง3 วันวันที่3อะไรประมาณนี้อะความรัก ความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรล่ะคุณแม่บอกเลยนะ คุณเนี่ยจะมีเสน่ห์เสน่ห์คุณจะล้นเหลือนะมันจะมีแรงดึงดูดพลังซาตานในตัวคุณ ไพ่เดวิลดูใบนี้สิมันมีพลังซาตานเกิดขึ้นเนี่ย มันจะดึงดูด ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเด่น ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลายสถานการณ์เรื่องราวใดๆที่มันติดมันขัดแต่จะดีเนาะคุณจะกำลังจะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คุณกำลังจะชนะใจใครบางคนประมาณเนี้ยถ้าเป็นการแข่งขัน การสอบแข่งขันชิงตำแหน่งคุณจะได้ นะจะมีบางคนจะมีคนเปย์จะมีคนช่วยเหลือจะเจอคนใจดีบางคนก็เป็นคนใจดีชอบไปเปย์คนอื่นซะงั้นอะไรประมาณนี้ มีปัญหาอะไรติดขัดมันจะคลี่คลาย มันจะดีขึ้นอ่ะมันจะมีคน มันจะเป็นสถานการณ์ที่มันจะพลิกผันนะไปในทางที่ดีเกิดขึ้นคือดวงมันเข้าข้างคุณนะโชคมันเข้าข้างคุณใบแรกมามันก็ปังแล้วอะเป็นคิงเหรียญน่ะ ความปังเรื่องการเงินมันเกิดขึ้นแล้วอะใบแรกมามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีข่าวดีอะบางคนก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นดวงฟ้าเปิดดวงเปิดชะตาเปิดรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วกำลังจะได้รอมาตั้งนานและรออีกนิดเดียวก็ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยไพ่บอกอย่างเนี้ย แล้วก็ได้ด้วยนะโอเคนะประมาณนี้นะนี่คือความปังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะจ๊ะโอเคจ้าสวัสดีจ้า